อะไร มาหาหลวงพี่สิมา หนูจะร้องทำไมอ่ะ มาหาหลวงพี่มา มา ไม่ต้องร้องมา หนู เป็นอะไร มานี่สิ อ่ะ เรียกร้องความสนใจ มานี่ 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 หนู สโหน หนูเอ้ย มาหาหลวงพี่ มา ขากระเป๋ มา ทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะ หลาบเนี่ย พี่ต้องอาบน้ำให้เธออีก เธอเนาะ ดูสิน้องเป็นไร น้องงอแงทำไม ไอ้หนูมันงอแงทำไม ดูน้องดิ ปลอบใจน้องหน่อยสิ หนูเป็นไร ปลอบใจหนูหน่อยละ หนูมันงอแง เป็นอะไร เจ็บขาเหรอ หรือยังไง อาการไหน หนู บอกพี่สิลูก อาการไหน กระเพกกระเพก ไปดมตูดน้องหน่อย เหม็นไหม ตูดน้องเหม็นไหม ไหน อาการไหนเล่าให้พี่ฟังดิ นั่งลง นั่งลง รู้จักไหมนั่งลงอ่ะ เออ แล้วเป็นไง เป็นไง อาการไหนลองเล่าสิ มันมีทุกข์มีร้อนอะไรในใจ ฮะ งอแงทำไม เจ็บขา เจ็บขาเหรอ หนูงอแง ไอวี มางับหน้ามันหน่อยที วีเอ้ย วี มางับหน้าหนูหน่อยเร็ว วี มันไม่สนใจหนูเลย ฮะ ไม่มีใครสนใจหนูเลยวะ ปะ พาไอ้หนูไปหางานทำหน่อยปะ ไอ้หนูมันไม่มีงานทำ มันเลยงอแงเนี่ย ฮะ หางานทำเหรอลูก พันนารายณ์นะ พันนารายณ์นะ พันนารายณ์เหรอ ชอบกวดรถนะเราอะ พันนารายณ์ ชอบกวด